นี่จะบอกว่าเราเป็นแฟนคลับแก๊งนี้นะเวลา
ค่ะ
ใช่พวกเราเป็นแฟนคลับจริง
เขาอยู่รวมกันเขาจะสร้างตำนานได้ตลอดสร้างมีมตลอดทุกครั้งที่เวลาไลฟ์สดหรือเวลาทำคลิปอะไรเงี้ยจะมีตำนานตลอด
อืม ค่ะ
จริง
อะไรบ้างยกตัวอย่างดิ
คือจริงๆแล้วถามว่าตำนานมันเกิดขึ้นจากอะไรอ่ะมันมาจากธรรมชาติแม่มันมาจากความที่เราไม่ได้ตั้งใจ
อะไรก่อน
เออ
จะให้มันเกิด
เออ
ไม่ทำอะไรเลยแต่บางทีคนน่ะมันเขาไปเอ็นดูความตลกของเราตรงนั้นเ
เออเอ
ใช่
ขาก็เลยเอามาขยี้
อใครก็ชอบอ่ะ
ใช่
เอามาซูม
เออ
เอามาอะไรอย่างเงี้ยจนมันกลายเป็นตำนานขึ้นมามันก็เลยบางทีเราก็แอบงงเหมือนกันว่าอ๋อเหรอ
มันเป็นตำนานเหรอวะ
มันเป็นตำนานเหรอ
อืม
เอาแต่
อะไรอย่างเงี้ย
คือยังไม่รู้ตัวเลยใช่ไหม
มันไม่ความไม่ตั้งใจค่ะพี่ริวมันคือความไม่ตั้งใจซะ
ไม่รู้
อ่ะคือยกตัวอย่างอันหนึ่งที่รองพื้น
ส่วนใหญ่
รองพื้นก็
ไลท์รองพื้นอ่ะ
มันจะมีรอง
ไม่ได้เตรียม
ก็คือหนูเป็นคนแต่งหน้าไม่เป็นเพราะฉะนั้นคือรองพื้นเนี่ยหนูเพิ่งรู้ว่ามันใช้นี้แค่นี้
ใช่
อ่ะอ่ะอ่ะ
แต่หนูว่าบีบแบบ
เยอะ
อืม
เอ๊ะทำไมมันขาว
อ๋อเหรอเหรอเหรอลูกอ่ะ
จริง จริงพี่ใหม่เป็นคนที่
มันขาวแบบทางหน้าเลยแม่มันแบบ
ไม่ได้ใช้รองพื้น
เออ
หนูแต่งหน้าไม่เป็น
เวลาทำงานเมื่อก่อนพี่ใหม่จะไม่ใช้รองพื้นเลยพี่ใหม่แค่ทาตาชมพูบล็อกประจำของเขาคือชมพู
อืม
ปัดแก้มทาปากออกทำงานเลย
เออ ใช่
เออ
ไม่มีเวลาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
มันก็ทำแค่นั้นหนูก็ทำอะไรไม่เป็น
ใช่
ก็เลยไม่รู้ว่ารองพื้นก็ต้องใช้ยังไงอะไร
ไม่รู้หนูไม่รู้
ใช่
อย่างงี้ใช่ไหม
หนูแต่งหน้าไม่เป็น
แล้วนางก็ใช้หนูก็ขำมากก็บอกคุณผู้ชมว่ามันบางเบามันใช้แล้วหน้าไม่วอกไม่ลอยแต่ที่นางทาคือลอยจัดเลยค่ะ
เออ
มันลอยแบบ
มันหนา
มันลอยแบบเหมือนมาร์กหน้าแม่
เตอะอ่ะ
แล้วคนก็ไปตัดมาขยี้
คือ
มา
ขยี้
ขำเนาะ
คน
คนมันก็ชอบเอามาขยี้คือมันก็เลยกลายเป็นว่าตำนานก็เกิดขึ้นทีนี้ช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่คนอ่ะอยู่บ้านกันซะ
เออ เออ
ค่ะ
เยอะเราเหมือนมนุษย์ถ้ำเลยพอ
เออ
ใช่
อยู่บ้านพอคนอยู่บ้านคนก็หาอะไรทำจากโควิดเนาะเปิดดูโซเชียลหน่อย
เออ
มันก็กลายเป็นว่า
มาเจอพวกหนูนะ
เจอพวกหนูอะ อย่างเงี้ย
เออ
เรียงเพราะ
คือดัน100 feed ขึ้น100 feed
ช่วงนั้นมันเป็น โควิดเนี่ยเนาะแม่
เออ
มีช่วงโควิด
เนาะช่วง ของโควิดแล้วเขา
ค่ะ
เออเออใช่ใช่
work from home กันเยอะแล้วเขาก็กักบริเวณห้ามเจอคนห้ามมั่วสุม
ใช่
อืม
เกินกี่คนกี่คนในช่วงนั้นเขาจะเคร่งในเรื่องนี้แล้ว
เออเออใช่
แล้วยิงแก๊งเราก็โดนกักด้วยเพราะเขาไม่ออกจากกรงกันเลยใช่ไหม
ถูกค่ะเพราะว่าดุมากไม่ใช่แม่ไม่ใช่
ที่อยู่คือเป็นกงเลยนะแม่
และอายไลเนอร์ไอ้พวกอายไลเนอร์อะไร
เออเมาอะไรเนี่ย
ไอเนอร์คือก็อย่างเหมือนเดิมคือหนูเป็นคนแต่งหน้าไม่เป็นหนูก็
อายไลเนอร์อะไร อ่ะ
อ่า
ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะบนหน้าเรามันต้องมีรองพื้นก่อน
เออ
แล้วมันถึงจะกรีดอายไลเนอร์แต่หนูกรีดเลยโดยคนเราถ้ามันไม่ลงรองพื้นแล้วกรีดเลยอ่ะยังไงมันก็หลุด
เออ
อ่ะ
แต่หนูไม่รู้เรื่องหรอกหนูก็เขียนไปเรื่อย
แล้วบวกกับพี่ใหม่เป็นคนหน้ามัน
เออ
เป็นคนที่เหงื่อออกเยอะเออ
เขียนไปเรื่อยเขียนไปเรื่อยแล้วก็แบบเอ๊ะมันดูกันดีกว่าว่ามันจะเช็ดหลุดไหมเพราะมันเป็น waterproof อะไรอย่างเงี้
เรา present ว่ามันคืออายไล
ย
น้ำกันน้ำ
เนอร์กันน้ำเช็ดยังไงก็ไม่หลุด
น้ำ ก็ไม่หลุด
เออ
พอกรีดไปเสร็จปุ๊บพอเช็ดเท่านั้นแหละ
มันก็หลุดแม่
ปืด
มันก็เป็นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันแบบคือเราก็ไม่ตั้งใจอ่ะเพราะว่าเรา
ไม่ได้ตั้งใจ
แต่งหน้าไม่เป็น
เออ